ที่ที่มีมีดราม่าคุณณวัฒน์เยอะๆวุ่นวายกันตอนนั้นนะฮะก็บอกว่าเอ๊ะทำไมอีกคนนึงมันเงียบไปเลย
ค่ะ
ก็มีคนพูดว่าอ๋ออยู่ระหว่างอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
blah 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 แต่ว่า แล้วก็หายไปเลยแหละพูดตรงๆก็คือหายไปเลย ไม่โพสต์ไม่อะไร ไม่แสดงความยินดีไม่เป็นกำลังใจไม่ฝากไม่ติดตามไม่อะไรยังไงทั้งสิ้น
ค่ะ
เปี้ยงออกมาอีกทีหนึ่งเมื่อคืนนี้ที่แหวนพูดว่าน่าจะชัดเจนว่าหนี
ค่ะ
เขาลบ account ในโซเชียลมีเดียทิ้งทั้งหมด
อะ ทุกอันกดเข้าไปไม่เหลือแล้ว ไม่เจอเลย
อ่าซึ่งในในเมื่อก่อนเขาจะเป็นคน active มากอะนะครับใน
ค่ะ
ไอ จี ในอะไรต่างๆ ก็คือลบทิ้งหมดเลยอะนะครับ
ค่ะ
เราก็รู้ว่ามีปัญหาอยู่อะนะฮะมีปัญหาทางการเงิน
ค่ะ
มีการติดเงินหุ้นกู้อยู่หลายพันล้านบาทเยอะมากแล้วก็มี
ค่ะ ประมาณสองพัน กว่าล้านบาท
ใช่อยู่ระหว่างการผัดผ่อนอยู่ระหว่างการประนอมหนี้อยู่ระหว่างการเจรจาหาผู้ร่วมลงทุนใหม่
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เราได้ยินมาโดยตลอดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหนึ่งสองสามปุ๊บแล้วบอกหอบเงิน
เออ
หกพัน ล้านแล้วหายไป
ค่ะ
นี่คือการโกงครั้งใหญ่ต่อหน้าประชาชน ซึ่งเกิดขึ้นภายใต้ หน่วยงานที่จำเป็นต้องมีได้รับความเชื่อถืออย่างสูงในแง่ของการลงทุน
ค่ะ